สวัสดีครับผมคูปองเกมมิ่งวันนี้จะมาแจกคลิปที่คนดูแบบชิวๆนะครับเป็นคลิปที่ผมเล่นเกมที่ผมดูแล้วน่าสนใจนะครับผมจะไม่มีเพื่อนใครทั้งนั้นผมเล่นคนเดียวนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อนกำลังใจกันที่ต่อๆไปกันนะผมเจอกันครับ
เอาละครับผมคือ เอ ไอ ของคูปองนะครับ คนข้างๆที่คุณเห็นนี้ไม่ใช่ใครอื่นก็คือพ่อของผมเองนะครับทุกคนก็ไม่ต้องใส่ใจเลยมากดูคลิปของผมไปนะครับผมถ้าเบื่อก็กดออกได้นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยเจอกันครับ
เริ่มร้อนแล้ว ได้ก่อนนี่ อยากอยู่
อาจจะได้นิดหน่อยนะ ไม่ผมต้องนอน ตู เอ่อ แป้งผมหายไปไหน มันต้องการอะไร ไฟ เอาสำรวจก่อน
จะอี้ดู ตีได้ก่อนนี่กุกนี่ มันมีอย่างก็ อย่างก็มันห้องว่าอย่างก็ กดโนด
อืม
บอบอมิกบอมีทอมหนึ่งเลยทอมหนึ่งน่าจะเป็นตัวนี้ เป็นแป้นไฟฟ้าแตนเนี่ย
เขาเรียกว่าเป็นกองแบบเขาเรียกว่าเป็น
ของเอฟเฟก
อืมแต่ถามว่าถ้าเขาจัดเนาะกองแบบเนี้ย
นี่มันมันฟอร์ทอมไปเลยไงสแน็คก็ฟอร์ทอมเลยเป็นไปเลยนี่เออทอมทอมหนึ่งอยู่เพ่ก็
อืม อาจจะใช่
แต่เขาจัดแล้วแต่เขาหนักไง
อืม
จัดได้หมดอ่ะ
ลิปปี้ โอเค
หรือมันไม่ต้องว่านะ
ก็จะได้ลืมเดี๋ยวหนู ขนาดจังหวะที่ว่า เคยแบบเคยฝึกแบบน้ำมันล้วนแบบล้วนติ๊กๆนะจำได้หรอ
อืม
ไอ้ที่ว่า ตึงติ๊กติ๊กตึงแจ๊ะตึงติ๊กติ๊กตึงติ๊กติ๊กแจ๊ะตึงติ๊กติ๊กนั่นน่ะ
ลิเนียนั่น
อืมน่าว่าน้องยังจำได้ยังตีได้อยู่นะ ว้าว โกกาโกลาอิสโกลา เวลาถึงเวลาปลุกแม็ก ฉันจะไม่ ฉันจะไม่เขาช่วยฉันจัดการแม่อย่างน้อย ฮะ What the hell อะไรคือ ซี บี ซี บี เราต้องหากุญแจห้องคุณแม่หรือเปล่า ใช่หรือไม่ ไม่อาจตรัสรู้ได้
แต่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 
นี่คือของฉันตอนนี้ คว้าแรกของการจะเอก คืออีหยังจะเอก โกงแม่คุณ แม่มึงนอนหลับได้ดีมาก
ทำไมคุณถึงปลุกฉัน
โอ้ มันเป็นเพียงแค่เล่นตลก อย่างใช้มันอย่างจริงจัง
ฉันต้องดูแลคุณทุกวันแล้วนี่คือวิธีที่คุณตอบแทนฉันงั้นหรือ
เอ่อ คุณปฏิบัติกับฉันเหมือนขยะเลยนะ ไอ้แม่
ไม่น่าปลุกเลย
จุดจุดจุด
ไม่น่าปลุกเลยแม่
จุดจุด จุดจุดจุด ฉันคาดหวังมากกว่านี้ลิบบี้
แล้วความคาดหวัง
ห้ามพูด ทุยเย่
มีต้นจบตั้งสี่สิบหกอัน พ่อมึงอะ <laughs> มึงจะเป็นดาร์กไลอาลี่ใส่ไอ้เวนไม่น่าที่จะตกเลย เออ เอ้ย เฮ้ยน่าจะเราน่าจะเราโดนระเบิด ตื่นขึ้นมาไอ้หนุ่ม แล้วมันจะดี
เฮ้ยลิบบี้ชาลีคุณแม่คุณเล่นตลกกับแม่ของคุณได้ไหมอ่ะมันจะตลกมากๆเลยนะบอกเลย
กูไม่เล่น เนาะ ติดมากเลย
ไปที่ห้องคุณแม่คุณและเพื่อเล่นตลกกับคุณแม่คุณ
ทำไมตอนแรกทำไมตอนแรกที่ผมมาไม่มีเพลง ใช่ไม่มีเพลง ไม่มีเพลงแบบนี้เลยด้วยซ้ำ ไว้แบบสำรวจแบบลึกซึ้งเลย เสียงเพลง พี่ชายเราไม่ได้โกนหนังนี่หว่า แม่เรานี่ โอ้ my god เน็ตปิง เน็ตปิงโหด โอ้ my god กุญแจตรงนี้ก็มี
จริงจริง เฮ้ยเปิดตู้สักหน่อยละกันเฮ้ย ว่างเปล่าเฮ้ยเราใจว่างเปล่าเลยอ่ะ โอ้มีสองชั่วโมงดอลลาร์โอ้มีร้อยบาทโอ้ซื้อขนมกินได้เลยเราอ่ะเอ้ย สบายใจแล้วเราเฮ้ยนี่มัน นี่มันบัตรเครดิตคุณแม่ตอนนี้ฉันควรทำสิ่งนี้เพื่ออะไรกันนะจุดๆๆไม่รู้คำตอบอ่ะ โอ้ยขอแบบก่อนออกไปขอแปะดูสักนิดหนึ่งนะครับ อ่าโอเคคุณแม่ผมไปแล้วนะครับคุณแม่เออเจอกันนะครับผมบิดเห่าสลด ห้า ผมก็ บิดไม่สนลูกใครไม่สลดบิดอีกนะครับผมจุมัว เฮ้ยไปดีกว่า โอ้ยเรานี่รวยแล้วเอาละเอาไปพูดกับโทรศัพท์แล้วก็พูดว่าปัญญาอ่อนดีกว่า โอเค หนีไม่ได้แล้วมาแล้วหลับฝันดี บักเลย เฮ้ยนี่มันไร้สาระฉันจะไม่ล้อเธอนะ คุณสามารถร้องไห้ได้สำหรับทุกสิ่งที่ฉันไม่ใส่ใจ
ว้าว คุณน่าสงสารมาก อย่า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  ไม่ทำอะไรเลยได้หรอ สุดเรา เราก็พอได้ขี้เกียจเล่น
เอ้ยตื่นมา ยู จี ซี ฉันนอนไม่หลับเลยแฮะ ยู จี เอช อาร์ ฉันจะไปนอนหลับอีกครั้งละกันนะเอ้ย เฮ้ยนี่มันอะไรกันครับเนี่ยมืดมิดอะเอาล่ะลิปปี้จับนี่สิ จับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จับคอวยอนะครับไอ้คุณอยู่ใกล้มากนะ นั่นมันอะไรมันเนี่ย ข้าไม่สูงเท่าเจ้าหรอก <laughs> ใช่ไม่ใช่ข้าไม่สูงเท่าเจ้าหรอก เฮ้ยคุณเพียงแค่ต้องเชื่อใจในตัวเองหน่อยสิ คุณพูดแบบนี้เสมอเลยนะฉันแค่ยังไม่ดีพอ ไม่แน่นอนฉันอาจจะไม่ได้จับมันเลย แม้ว่าคุณจะยังไม่เก่งพอคุณก็ควรมองโลกในแง่บวกไว้เสมอนะ โอ้ my god ขอบคุณคุณเป็นคนที่ดีที่สุดเลยอะ อะไรกันครับเนี่ย
เฮ้ยลิบบี้แกทำอะไรของแกน่ะฮะ ออกจากเกมเลย เจอกันครับ บิดเฮิร์ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเป็นกำลังใจนะผมคลิปต่อไปกันด้วยผมเจอกันครับ See you again.